จัดรถครัวสนามให้กับประชาชนวันนี้ค่ะ กองบัญชาการช่วยรบที่3ดำเนินการมาเป็นวันที่เท่าไหร่ละคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราดำเนินการในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนี่คือก็ดำเนินการมาได้1สัปดาห์แล้วโดยไปช่วยที่ทางรอบชุมชนรอบวัดอรัญญิกนะครับอำเภอเมือง สำหรับในส่วนของที่มาสนับสนุนเทศบาลเมืองอรัญญิกซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่รอบค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสวันนี้จะเป็นวันแรกครับแต่ว่าเราก็ได้คุยกับท่านนายกเทศมนตรีไว้ว่า ในพื้นที่โดยรอบเนี่ยมันมีหลายชุมชนหลายหมู่เราก็จะพยายามนะครับกระจายนะครับในการช่วยเหลือออกไปนะครับโดยที่จะกำหนดวัน นะครับที่จะ ไปช่วยเหลือในวันต่อๆไปนะครับโดยที่เริ่มวันนี้เป็นวันแรกครับ
การวางแผนการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ในการจัดรถครัวสนามในอนาคตค่ะในสถานการณ์โควิดเรามีนโยบายอย่างไรบ้างคะ
ก็ในขั้นต้นนะครับในส่วนของเราจะมี ผู้มีอุปการะคุณนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้มอบสิ่งของนะบริจาคมานะครับโดยผ่านทางกองบัญชาการช่วยรบที่3ส่วนหนึ่งนะครับโดย แล้วก็มาผ่านในส่วนของเทศบาลอีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะมารวมกันแล้วก็จะมาวางแผนร่วมกันในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในห่วงของการที่จะ ดูแลนะฮะในช่วงสถานการณ์วิกฤตที่ต่อพระราชกำหนดไปอีก1เดือนนี่ครับเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ในขั้นต้นท่านแม่ทัพภาคที่3ก็ได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือประชาชนมาให้ จำนวนหนึ่งครับผมก็เอา มาร่วมแล้วก็ สมทบกับทางผู้บังคับหน่วยในค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับก็ร่วมกันมาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นครับแล้วก็คาดว่าก็จะช่วยเหลือกันไปต่อไปจนถึง สิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ